สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิม วันนี้ลุงจะพาไปลองทำคั่วกลิ้งกระดูกอ่อนแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดู ป่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง ก็มีน้ำมันพืช พริกแกงใต้ น้ำตาลทราย น้ำมันหอย ใบมะกรูดซอย น้ำปลา ขาดไม่ได้เลย กระดูกอ่อนเดี๋ยวเราเอาไปต้มก่อน น้ำเดือดแล้วใส่กระดูกหมูลงไปเลย เคี่ยวไปเรื่อยๆ ชอบชอบเปื่อยมากก็เคี่ยวนานหน่อย เอาละพอละปิดแก๊สเลย ต้มเสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวเราเอาไปผัดกันเลย ใส่น้ำมันลงไปเลยไม่ต้องเยอะนิดหน่อย ตามด้วยพริกแกงใต้ เดี๋ยวเติมน้ำลงไปหน่อย เอาละพริกแกงหอมแล้วปรุงรสเลย น้ำตาลทรายนิดหน่อย น้ำมันหอย ปลา ผงชูรส ตามด้วยกระดูกหมูเลย ใส่ใบมะกรูดซอยเลย ปิดแก๊สเอาลงเลย เสร็จแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้เลย เป็นไงบ้างครับ คั่วกลิ้งกระดูกอ่อน แบบง่ายๆสไตล์ลุงขาว หากชอบก็ไปลองทำดู ทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรทำใหม่ครับ ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุง ก่อนจากกันวันนี้ ลุงก็ขอฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยเด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย